สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พบกับ จ้ แดง สิมาในหวยคลิปหวยเซียนนาพู่เด้อค่ะ เซียนนาพู่เพิ่นก็ให้แนวทางมางวดก่อนก็บ่ถูก แต่ก่อนแต่บ่ทันลงช่อง จ้ แดง เขาเจ้าว่าถูกทุกงวดทุกงวดล่างค่ะท่านผู้ชม พอมาให้ช่อง จ้ แดงคือบ่ถูก เพิ่นอยากเอาไปสร้างเมรุหรือสร้างเมรุเนาะค่ะ แต่ก็ได้มีคนทำบุญนำเพิ่นอยู่เนาะค่ะ มีบางคนได้ทำบุญกับเพิ่นอยู่ เดี๋ยวผู้ใดอยากสร้างเมรุกะ เบอร์บัญชีเดี๋ยวสิขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะ โอ้ จะขึ้นให้ในระหว่างอันนี้ล่ะ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็อันตราย อันตรายเนาะ อันตราย เป็นผิดกฎเขาสักหน่อยเนาะ มื้อนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับ จ้ แดงหน่อยค่ะ สูญเสียญาติ ญาติสนิท เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งญาติ เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก พากันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำกัน อยู่เรือนหลังเดียวกัน นอนนำกัน ไปนอนนานำพ่อตู้แม่ตู้ก็ไปนำกัน เลี้ยงควายก็ไปนำกัน ไถนาก็ไถนำกัน ไล่ตั๊กแตน กี่หอย โอ้ย อีตั๊กแตน สมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ โตขึ้นมาก็ยังเป็นเพื่อนกัน ไปไสมาไสนำกันตลอด เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งญาติเนาะ เกิด พ.ศ. 04 เด้อค่ะ เพิ่นเกิด 04 บ้านเลขที่เพิ่น 68 หวยฝาโลงเพิ่นก็ 41 กะฝาโลงที่ 69 V69 เนาะ นำมาบอกกล่าวเทื่อมีโชค ก่อนเพิ่นสิเสียนั่น ถืกกันเบิดครอบครัว เทิงป้าจอม เทิงลูกเพิ่น เทิงไอ้ตี้ปฏิทาน ดีแม่ เป็นแม่ของดีปฏิทานล่ะค่ะ แม่ของดีปฏิทาน เพิ่นก็ถูกเลขกันเบิดเรือนเบิดซาน มีโชคแล้วมีบ่ดี เพิ่นก็ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งมา 10 ปีแล้ว เม็ดเลือดขาว เป็นเม็ดเลือดขาว เมื่อวานเสียใจกันหลาย ทุกผู้ทุกคนเนาะ ญาติพี่น้องเป็นที่ฮักของชาวบ้านเนาะ ก็ทำบุญตลอด ไปวัดนำกัน ไปวานำกันตลอดเนาะ ผู้สูงๆ ใหญ่ๆ นะ เวลาไปเที่ยวก็เอาเพิ่นไปนำตลอด ไปเที่ยวไสก็ได้เนาะ ไปกินอาหารร้านใดก็ไป ก็เอาเพิ่นไปนำกัน ไปเที่ยวเมืองเลย ไปเที่ยวไสก็ไปนำกันเบิด วัดใดก็ไปนำกันเนาะ แต่ไปเที่ยวลาวเพิ่นบ่ได้ไป มันไกลเนาะ บ่ได้ไป แต่เที่ยวในไทยนี่ไปไสก็เอาเพิ่นไปนำตลอดเนาะ ก็เป็นญาติเป็นสนิทชิดเชื้อ เดี๋ยวนี้ก็ปลีกตัวมา ออกมาทำหน้าที่ให้ท่านผู้ชมพิจารณา เพิ่นเกิด 04 บ้านเลขที่ 68 ก็อายุจะ 62 เนาะ 61 62 ย่าง 62 ค่ะ 61 ซื้อ 61 ก็ได้ 62 ก็ได้เนาะ อายุก็ 04 เพิ่นเกิด 04 แล้วก็บ้านเลขที่ 68 เนาะ ค่ะ ก็นำไปเสี่ยงดวง ญาติพี่น้องเพิ่นก็เสี่ยงดวง ยายจอมแฮ่งชอบเสี่ยงดวง ไปจุดธูปเฮือนเพิ่นก็ถืกตรงๆ 907 เนาะ ยายจอมแฮ่งถูกแทบทุกงวด 68 นี่ ซื้อทุกงวด ทุกงวด ยายจอมก็ได้เนาะ เลขเซียนนาพู่ เอามาว่าเซียนนาพู่เฮา เพิ่นก็ส่งมาแต่โดนๆ พุ้น ตั้งแต่โค้งแรก เดี๋ยว Jew แดงสิเขียนสูตรเต็มให้ แต่โค้งแรกเนาะ บัดนี้มาโค้งสุดท้ายอีกเนาะ มาที่คัดเหลือสี่ตัว อ๋อ บน เพิ่นให้ทั้งบนค่ะ มีบน เดี๋ยว เพิ่นให้มาครั้งแรกนั่น โอ้ ตรงกันพอดีเลย วิ่งบน 0 กับ 3 ไม่มีชุดนี้ไม่ถูกหวย รับประกัน 1000 เปอร์เซ็นต์ อ้าว ผู้ใดโทรมา ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้พ่อครับ ใครครับนี่ ผม ใช่ Jew แดงเหรอ
ใช่ค่ะ Jew แดงค่ะ
อ๋อ ผมนึกว่าใคร เป็นไง ถูกหวยบ่อยไหมครับ Jew แดง
ช่วงนี้ไม่ถูกค่ะ จากไหนคะ
อ๋อ ผมจากสระบุรีครับ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม
ติดตามอยู่ครับ แต่ช่วงนี้ก็ผมก็ทำงานบ่อย ไม่ค่อยได้ ไอ้นี่ก็ดูเรื่อยๆ อยู่
ค่ะ
ตัวนี้เด็ดๆ ก็ติ๊ก ส่งติ๊กให้ผมหน่อยเจ๊
ค่ะ ตอนนี้น่าจะได้ 03 04 นะคะ
03 04 แล้วครับ ครับ ครับ
ค่ะ ก็ลืม 05 ด้วย ประมาณนี้แหละ 05 ด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามใน YouTube นะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ Jew แดง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เอา โทรมา ไม่มีชุด สี่ชุดนี้ไม่ถูกหวยบนล่าง เออ นี่ค่ะ พ่อเซียนนาพู่ เจ้าพ่อหลักสิบล่าง บัดนี้สองบน โอ้ย บ่แม่น บนวิ่ง 3 ล่างวิ่ง 0 เอา Jew แดงเขียนให้เนาะค่ะ บัดนี้เนาะ เพื่อว่าท่านจะได้จดจำ เขียนทั้งชุดเลย หลักหน่วยล่างพร้อมบนเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ไปบนก่อนบัดนี้ ไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งลอตเตอรี่ได้ค่ะ Jedank เก็บมาเบิด ที่ว่า 03 ก็มีหลายตัวค่ะ มื้อเช้าก็ส่งไปเนาะ ส่งไป 20 ท่านเนาะค่ะเนาะ 20 ท่านที่จองลอตเตอรี่ สำหรับผู้ที่ลดราคานั่นส่งไปตั้งเมื่อวานก่อนนะคะ สำหรับคนที่รอลอตเตอรี่เพิ่งส่งไปเมื่อเช้านี้ สำหรับคนรอลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมา ครีม 1 ชุด ทากลางคืน ทากลางวัน ปรับสภาพผิวหน้าให้อ่อนนุ่มค่ะเนาะ ให้อ่อนนุ่ม ถ้าสบู่สีส้ม ถ้าจะเอาชุดสบู่สีขาวก็ได้ ชุดสบู่สีส้มก็ได้ สีส้มก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะเนาะ หน้าหมองคล้ำนี่ค่ะ น่าจะสว่างขึ้นเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็ไอ้ครีมก็มี แล้วก็สายยา ยาแก้สายตา Jedank จะเบลอจักหน่อย ยาแก้สายตาเว้าหยังบ่ออกค่ะ ไห้หลายรอบค่ะ แล้วก็นี่กะแคลเซียม แคลเซียมบำรุงกระดูก แก้ปวดกระดูก แก้ปวดเก้าโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ อย่าปล่อยให้ท่านทรมานนะคะ ปวดปวดเจ็บเจ็บนะคะ เบิ่งดูแลเจ้าของแน่เนาะ ดูแลตัวเองไป เงินทองไม่สำคัญเท่าไหร่นะ ร่างกายสุขภาพสำคัญที่สุด ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง หาเงินที่ไหนก็หาง่าย เงินมันไม่ตายจากเรา งานก็ไม่ตายจากเราหรอกค่ะ มีแต่เรานี่แหละจะตายจากงาน เพราะฉะนั้นให้ดูแลสุขภาพไว้ดีๆ เฮาสามารถมีเงินได้ด้วยพละกำลังเฮาและก็สมองเราเนาะเนาะ ข้อสำคัญ ถ้าเจ็บเป็นอุ่นๆแหละ สมองก็สิบ่ทำงาน วิธีการคิดหาเงินก็จะบ่มีค่ะเนาะ เอาร่างกายของเราให้ไว้ก่อนในขณะแก่ปานนี้แล้ว แต่สมัยเด็กน้อยผู้ใดอั่นอวยพรสู่ข้อยสุขภาพแข็งแรง บ่ถูกใจ บ่ถูกใจ พอเฮาแข็งแรงอยู่ พอแก่ตัวมาถึงรู้ว่าร่างกายสุขภาพสำคัญกว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนาะ แต่ก่อนอยากให้แต่คำอวยพรว่า ให้ได้แฟนผู้ฮู้ได้ชู้ผู้งามเด้อ ให้รวยๆ ให้ร่ำๆรวยๆ สิต้องการคำอวยพรนี้เนาะค่ะ แต่สำหรับคนแก่นี่อวยพรให้ท่านขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะนะ ถูกต้องที่สุดเลย เงินทองไม่สำคัญนะคะ ป้าหลุยเพิ่นบอกว่าได้ ผู้ใดเอาเงินมาให้เพิ่น เงินอันนั้นอันนี้ เงินปันผลอันนี้ เอามาหยัง มันซื้ออิหยังกินบ่ได้ บ่ต้องเอามาให้ กินหยังก็บ่ได้ สิเอามาให้เฮ็ดหยัง บ่มีความหมายเงินเพิ่นน่ะ เพิ่นว่านั่น บ่เอา เงินจั่งค้าขาย กลุ่มค้าขาย เพิ่นเอาดอกเอาผลกำไรให้เพิ่น เอามาหยังเงิน มันเป็นซื้อหยังกินก็บ่ได้ กินหยังก็บ่ได้ ลาวว่าจั่งซี้นะ โอ้ย เว้าแล้วเมื่อยๆ ม่อยๆ ค่ะท่านผู้ชม เอาไปเบิ่งเลขกันดีกว่าเนาะ ค่ะท่านผู้ชมเซียนนาพู่เพิ่นก็ให้ วิ่งบน0กับ3เน้นที่3เนาะค่ะเนาะ013 043 040 13 43 40ก็ได้แก่0กับ3นะคะ0เป็นหลักร้อยอยู่เนาะ แล้วก็ บนล่างเพิ่นมาให้นี่ค่ะบนล่างมานี่13 43 02 05มาครบบนครบล่างเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเด้อค่ะเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นก็บ่ถูกว่าสิใส่ขึ้นนั่นเบอร์ ธนาคารให้ ก็บ่มีหม้องใส่เต็มหน้ากระดาษค่ะท่านผู้ชมเนาะ13ก็มา3มาท้าย13 43 03บ่ใส่ บ่มานำกันบ่0กับ3ค่ะมา05 05ก็น่ามองเนาะค่ะ เอาค่ะ แล้วก็ข้างล่าง 0กับ2ค่ะ ข้างล่าง0กับ2วิ่ง2วิ่ง0เด่น0ค่ะ สรุปก็คือ ข้างบน0กับ3วิ่ง3ข้างล่าง0กับ2วิ่ง2ก็เหลือตัวเดียวคือวิ่งบน3วิ่งล่าง0นะคะ เจ้าพ่อเพิ่นเป็นเจ้าพ่อหลักหน่วยล่างเนาะค่ะเนาะ หลักหน่วยล่างของเพิ่นจะต้องมีตัวใด ถ้ามานะ มา2มา4มา5มา0มา5มา4 0มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะงั้นเพราะว่าเพิ่นกลับให้2002เนาะ สิมานำกันตัวนี้บ่มานำกันบ่ค่ะ ตัวนี้ก็อาจสิมานำกันได้เด้อค่ะเด้อ40 04 03ก็มาได้นะคะ นี่03ถ้าไปจับเป็นโต๊ดนะ03ได้ค่ะนี่ก็03นี่ก็03นี่ก็04ได้เบิดเด้อค่ะได้เนาะจับ0กับ3ใส่กันเพราะว่าตั้งแต่ข้างล่างเพิ่นก็ยังจับได้เนาะ วิ่งล่าง2กับ0เพิ่นยังจับใส่ทั้ง02 20เนาะ ก็ปักหลักที่0เนาะ02 04 05แล้วก็ปักหลัก2ก็20 24 25เน้นที่2 02 05ค่ะท่านผู้ชม เน้นที่02 05เนาะ02 05อ๋อ ตัวนี้มาครบบนครบล่างเนี่ย13 14มาบน ข้างล่างมา02 05ตัวนี้ค่ะเนาะ อันนี้มาล่างมาบน สำคัญค่ะ บนเพิ่นก็ให้ 14 43 40 บ่ ตัวรองเพิ่นบ่จับมาใส่ บัดข้างล่างเพิ่นให้เน้นที่ 02 05 ค่ะเนาะ 02 05 มาใส่ไว้ตรงนี้เลย นี่มาครบบนครบล่างก็จะประมาณนั้นแหละ นี่บนนี่ล่าง บนล่างนะ มาร่วมกันเลยค่ะ สี่คู่เน้นๆ บน 2 ล่าง 2 มาได้ทั้งบนทั้งล่างนี่เพิ่นว่าสี่ตัวนี้เนาะ แล้วก็วิ่ง 0 2 ตรงกับเจ้าใด วิ่ง 3 บน ตรงกับเจ้าใด มานำกันบ่ 03 เจ๊แดงว่าจับ 03 มานำกันจะดีนะ สำหรับเซียนนาพู่ให้มาเด้อค่ะ ก็ขอขอบคุณเซียนทุกเซียน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สนใจที่จะลงแข่งขันตัวเลขก็ขอระดับเซียน ต้องเป็นหวยของตัวเองนะคะ อย่านำมาบอก มีสูตรของตัวเองเนาะ 0939298978 เบอร์เจ๊แดงเนาะ ถ้าไม่ได้รับก็จะโทรกลับ 0939298978 นะคะ 0939298978 นะ กลับไปฟังหลายๆ รอบก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ถ้าไผจำบ่ผิดเนาะ เบอร์โทรเจ๊แดง ถ้าไม่ได้รับสายก็จะโทรกลับ ช่วงนี้ยังงานยากงานบุญจนกว่างานสิแล้ว มื้อนี้วันศุกร์ อาทิตย์ก็สิไปส่งสการไปป่าเนาะค่ะ อาทิตย์ที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 20 21 เนาะค่ะเนาะ 21 ศุกร์ ศุกร์ที่ 21 22 23 ไปส่งสการ 24 25 ประมาณ 25 26 จั่งสิแล้ว แล้วจากวันที่หลัง 26 เฮาก็สิมาลุย โทรเอานำผู้นั้นผู้นี้เอาเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าเซียนคุณยิ่งยงกับเข้าบนเข้าล่าง เอ้ย เข้าบนเนาะ 68 69 60 โอ้ย มา 6 แต่ว่าเลขเจ๊แดงบ่มัก 6 แหม 6 กับ 7 บ่มัก ของเงินคุณยิ่งยงนะเนาะ เซียนคุณภาพ เพิ่นก็ผิดไปสองงวดเนาะ ก็เลยบ่มั่นใจซั่นตั๊วเนาะ เอางวดนี้รอคุณยิ่งยงเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งประกอบกับหลายๆ เจ้า บ่ว่าเซียนหนองคาย ว่าคุณกัลยา บ่ว่ากับหลายๆ เจ้าเนาะค่ะเนาะ สิมาตัวใด เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ท่านฟังบ่ได้จนจบก็จะไม่รู้เนาะค่ะเนาะ เอาเด้อค่ะเด้อ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ไปด้วยกันงวดวันที่ 2 พฤษภานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ